สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีตาที่ 5 ขึ้นไปนะ คือบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นมาถึงตาที่ 5 นะ แล้วก็ ผมยังไม่ได้แพ้สักตาเลย แล้วก็มาดู ส่วนใหญ่เรามักจะแพ้ตาที่ ตา 5 6 7 8 นะ เหลือ 4 ตาสุดท้ายเนี่ยมันอันตรายมากทุกคน ไม่ทันไกลผมก็ได้มาเจอกับเกลด้าแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมี โดนการเดียนด้วย เป็นอะไรที่คือคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่เราจะแพ้ แล้วก็คุมทุกแมตช์ด้วยนะ ดูซิดูจาก การทอยของเขาแล้วคือเขาจะคุมทุก เขาเรียกว่าอะไรมันจะเอาทุกแมปไปเลย เกรตาเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดนะปัจจุบัน คือเราจะต้องจบใน turn เดียว ถ้าไม่ได้ turn เดียว คือไม่มีโอกาสแล้วนะ ยังได้ทอยอีกเลยเนี่ย ขอให้ไม่ออกตัวตานี้ ออกด้วยนะ ไปอีกไหม โอ้โห พีเกินไป อุตส่าห์มาอัดทั้งทีนะเนี่ย ไปอีกไหม คือเหมือนเขาเล่นคนเดียวอะแผนเนี้ย รองเท้าออกอีกไหม รองเท้านั่นว่าแล้ว เหนื่อยใจจริงๆแต่ดีนะที่เขาเลือกแถวนั้น แสดงว่าเรายังมีโอกาสลมๆแรงๆอยู่ ดี ออกโอเค โอ้ยไม่ถอยกลับหลังเสียดายยัง ไม่เป็นไรนะทุกคน ตรงนี้ก็ได้อะ ทำไมไม่เด้งไปตรงนั้นล่ะพี่ ต้องเบิ้ลเท่านั้น แล้วก็มาตรงนี้ ลุ้นนะลุ้นแปลนยานลุ้นไอ้รองเท้านะ ไม่ออก ทีนี้ อันตรายแล้วไม่ คือมันไม่มีทางแล้วจริงๆนะทุกคน อ๋อมันมีอีกทางหนึ่งเมื่อกี้อะคือเราต้องไปตกเมืองเขา แต่ก็ช่างเถอะ มันก็ไม่ต่างกันแหละใช่มันก็คือไม่ได้แล้วเพราะว่าต่อให้ไปตกเมืองเขาปุ๊บเราก็จะกลับมาสร้างได้เลนเดียวแล้วสุดท้ายก็ เราก็ต้องลุ้น เหมือนเมื่อกี้อยู่ดีแล้วก็ บางทีถ้าสมมุติแจ็คแพทไม่ออกก็คือยิ่งแล้วใหญ่เนาะ โหมาเจอกับตัวเดิมอีกแล้วนั่นว่าตัวเดิมอีกแล้วนะเนี่ยขอเล่นก่อนไหม ไอตัวนี้มันเป็นตัวที่มันผมคิดว่ามันไม่มีตัวตนนะ แต่ว่าเกมมันตั้งใจจะมาเอาแบบมาให้เราแพ้ ถ้ามีตัวตนจริงก็ สามารถ มา เปิดเผยตัวตนได้นะว่าคนนี้ผมเองคนนี้ฉันเองคนนี้หนูเองเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันไม่มีนะไอตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าใครเขาได้ดูคลิปนี้แล้วแบบบอกว่า แบบมายืนยันตัวตนได้เงี้ยแสดงว่าไอ้นี้มันมีตัวตนจริงๆ แต่ถ้ามันสามารถไม่สามารถไม่มีใครมาตอบกลับได้แสดงว่ามันเป็นบอท บอทในที่นี้คือมันจะทำให้เราแพ้เล่นยังไงเราก็แพ้อย่างเงี้ยประมาณนั้นทุกคน มันเป็นแบบนี้นะเกมเนี้ย รองเท้ารองเท้า ไม่ต้องออกแล้ว เบิ้ล12ไป นะไม่ออกเห็นไหม ทีนี้เราลุ้น อย่างเดียวนะ ลุ้นอ้าย มันเจ็บใจนะทุกคนแบบเนี้ย ตกไปเลย ทีนี้เราต้อง เบิ้ล8ไม่เบิ้ลเลยนะ เนี่ยอันตรายมากเลยเวลามันออกแบบนั้นอะ1 2โอ้เห็นไหม แถวนั้นคือหมดสิทธิ์แล้วทุกคน เนี่ยเห็นไหม เขาก็จัดเวิร์คคัพ คือมันไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วอ่ะ คือมันหมดหนทางแล้วจริงๆมาเจอเกต้าเนี่ย เหมือนกับตา3ตาสุดท้ายจะให้เจอกับ3ตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้นะ เปิ้ล <laughs> อยากจะร้องไห้ เด้งไหม เขาก็คงแบบจะหัวเราะเราอยู่นะคือแบบ มันน่าจะเป็น GM นะผมว่า คือมันไม่มีตัวตนนะไอ้ตัวเนี้ย เขาไม่มีตัวตนจริงๆ แต่อันนี้ไม่ว่าสุ่มยังไงเราก็จะเจอกับตัวเดิมไม่ใช่ตัวเดิมนะมันจะเป็นตัวกากที่สุดแต่เนี้ย จะให้เราเจอกับตัวกาก หรือไม่ถ้าเราเจอตัวโหดอย่างเงี้ยเล่นยังไงเราก็จะชนะแบบชนะตั้งแต่แรกเลยอะไรประมาณเนี้ย คอยดูนะ ผมเรียนมาก่อน เกมจะอวยเรามากตานี้ เด้งไปที่เมือง ออกทุกตานะตาเนี้ย วันเทิร์นคิวเชื่อพี่ พี่เรียนมาก่อน ดีนะ ดูนะพี่จะไปลงเกาะนะตอนเนี้ย แล้วก็มันจะลงเกาะด้วยนะแล้วก็มันจะออกเกาะด้วย ไม่ออกนึกว่าออกไอเวท โหทำลายกันแบบนี้เลยเหรอ เรียกมาเลย ทาสีออกนั่น มันเป็นเรื่องจริงทุกคน เรื่องจริงยิ่งกว่านายนิยาย เรื่องจริงยิ่งกว่าในนิยายนะทุกคนมาดูกัน ชนะแบบงงๆนะตอนนี้ ยังไงเราก็ชนะเชื่อเถอะ ฉันบอกแล้วมันจะอวยแต่อันนี้อ่ะแล้วก็แต่อันนี้มันจะให้เจอตัวโหดนะทุกคน คือมันเป็น กลยุทธ์ของเกมนะ คือมันแบบ เมื่อเราใกล้จะแพ้แบบใกล้จะจบแล้วมันจะให้เราชนะ แล้วก็เมื่อเราแบบ ชนะติดต่อกันหลายตามันจะให้เราแพ้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ก็เจอทั้ง การวิกนะ แล้วก็ การทาสี โจมตีคือเป็นอะไรที่หนักหน่วงเอาจริงๆตอนนี้ มันไม่เบิ้ลนะ เหมือนมันรู้ว่าเราจะชนะเงี้ย มันฉลาดเงี้ย แถวนั้นเราก็อย่าไป ยังไง จะมาแถวหลังไหมล่ะ มายิงด้วย ถามว่าทำไมผมจะไปทำลายหลุมดำนะทุกคน ทีนี้คือลุ้นอย่างเดียวนะ โอ้ย เฮียนะ ทีนี้ลุ้น เขาเรียกอะไร โอเค ส่งน้ำหน้า เป็นยังไงล่ะ เหลืออีกแค่2ตานะทุกคน หวังว่าเราจะชนะ โอเค คีมูลได้เล่นก่อนนะ คีมูลก็มีหมวกไทเทเนียมโจมตี มี ยานลาดตระเวน แปลนยานลาดตระเวน แล้วก็หลุมดำบัตรเชิญ และสุดท้ายเป็นรองเท้าย้าย ดิเมนชัน สรุปนางไม่มีการทาสี แล้วก็ลูกไฟ ลูกดวงจันทร์ของเราก็ยังไม่ออกสักดวงเลยนะ ยังไง รองเท้าออก แล้วยังไงต่อกลับเมือง เราขอเบิ้ลกลับหลังนะ คีมูลไม่วาร์ปก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ โอเค เบิ้ล12ไป ออกไหม ทำไมต้องมาเด้งตรงนี้เนี่ย เบิ้ล12ไป เป็นยังไงล่ะ แล้วเราก็ไต่มาถึงตาที่8ทุกคนมาดูกันเลยตาสุดท้าย ตานี้มันจะให้เราแพ้ทุกคน คอยดูนะมันจะเอาบอทที่โหดที่สุด นั่นบอทมาแล้วจริงๆด้วย แต่ตัวนี้มันมี มันจะเอาบอทมาให้เรานะตอนนี้ เนี่ยทุกคนหายนะมาเยือนแล้ว มันจะเอาบอทมาให้เราทุกคน เชื่อผม พี่อย่าทำแบบนี้กับฉัน เห็นไหมทุกคน <laughs> เป็นอย่างที่ผมพูดไหม เห็นไหมโอ้มันเป็นบอทนะคนเมื่อกี้อ่ะ เชื่อแล้วนะเนี่ย มันเป็นบอท คือ GM ตั้งใจจะเอามาแบบ มาเห็นว่า ยังไม่ให้มันชนะนะเงี้ย มันโหดเกินไปไอ้นี่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนควรจะรู้นะว่าเกมเนี้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆแน่จริงอ่ะถ้าไอ้คนนี้มันมีตัวตนจริงๆก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่ามาตอบอะไรได้หรือว่าใครเห็นว่าคนนี้เป็นเพื่อนผมเองอะไรแบบเนี้ยสามารถมาตอบได้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่มีจริงหรอก มันเป็นแค่บอทที่ว่าจะมาให้เราแพ้แค่นั้นเอง